สวัสดีครับต้อนรับสู่เรื่องดังหลังข่าวนะครับ คืนนี้อยู่กับผมศตคุณ ดำเกลี้ยงครับ และสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook ด้วยนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเราได้นะครับ การประกาศเดินทางกลับไทยของนายทักษิณชินวัตรในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้นายทักษิณได้ใช้ช่องทางการสื่อสารต่างๆ ประกาศมาแล้วหลายครั้งว่าอยากกลับไทยแต่ทางกฎหมายนายทักษิณมีสถานะเป็นผู้หนีคดี ซึ่งตอนนี้มี 3 คดีนะครับที่คำพิพากษาได้ตัดสินโทษจำคุกรวมกันทั้งหมด 10 ปีครับ นักกฎหมายต่างให้ข้อมูลที่ตรงกันนะครับว่าการประกาศเดินทางกลับไทยของนายทักษิณก็คือการประสาน เพื่อมอบตัวแล้วเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ถูกนำตัวไปที่ศาลจากคดีที่มีคำพิพากษานะครับ อย่างเช่นคดีทุจริตโครงการหวยบนดินคดีให้ธนาคาร Exim Bank ปล่อยเงินกู้แก่เมียนมา 4,000 ล้านบาท และคดีใช้นอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ป การประกาศเดินทางกลับไทยครั้งล่าสุดนี้เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนที่สุดก็ว่าได้คุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีคนในครอบครัวออกมายืนยันนะครับ โดยเฉพาะนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาว ได้ประกาศผ่านทางสังคมออนไลน์และยืนยันกับสื่อมวลชนว่า 10 สิงหาคมนี้นายทักษิณจะเดินทางกลับไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัวลงที่สนามบินดอนเมือง ช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวได้ถามนะครับว่าเมื่อกลับมาแล้วคุณทักษิณพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใช่หรือไม่ นางสาวแพทองธารตอบสั้นๆว่าใช่ ไปฟังการให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นวันที่10คะคุณอิงคะ
ก็จริงๆคุณพ่ออยากจะกลับมาก่อนหน้านั้นแต่เป็นวันหยุดเป็นอาทิตย์หนึ่งที่เป็นวันหยุดนะคะก็เลยก็หาวันที่เหมาะสมอะค่ะ
พอโพสต์ออกไปแล้วกระแสแบบ feedback ออกมาปุ้มหลายสิ่งหลายอย่างคือแล้วครอบครัวตั้งรับกันยังไงคะคุณอิง
ต้อง ขอบคุณ กระแสตอบรับที่จะต้อนรับคุณพ่อนะคะอิงคิดว่าถึงเขาจะอยู่ไกลอ่ะเขาคงได้เห็น feedback พวกนี้แล้วคงดีใจมากๆนะอันนี้ก็รู้สึก ดีใจแทนเขาค่ะ
คุณอิงเคยบอกว่าจะต้องประเมินสถานการณ์การเมืองให้นิ่งก่อนตอนนี้กำหนดวันชัดเจนเป็นวันที่10ประเมินสถานการณ์การเมืองนิ่งแล้วใช่ไหมคะ
คุณพ่อเป็นคนประเมิน คุณพ่อเป็นคนประเมินนะคะว่าจะยังไงแล้วก็อิงคิดว่าจริงๆท่านคง อาจจะรอไม่ไหวแล้วว่าจริงเคยประเมินว่าเคยอยากกลับตั้งแต่ตอนกรกฎาใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย ก็คงยังไม่ได้เสร็จสิ้นอะไรก็คิดว่าอยากจะกลับมาแล้วล่ะเขาก็เลยคิดว่า คงนิ่งขึ้นแล้วล่ะช่วงนี้ก็คิดว่ากลับได้
ตัวคุณเองเคยบอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ยังมีความห่วงอะไรอยู่ไหมคะ
แน่นอนค่ะห่วงเรื่องความปลอดภัยแน่นอนตลอดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน process ที่เขาจะกลับมาค่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยคุณพ่อเป็นคนจัดการเองทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อิงก็มีหน้าที่บอก ประชาชนแล้วก็บอกสื่อมวลชน
ด้านพลตำรวจโทโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า หากการเข้ามาในไทยและเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายนะครับก่อนหน้านี้มีการประชุมเตรียมแผนรองรับตั้งแต่ลงเครื่องบินจนถึงการควบคุมตัวไปศาลฎีกาและเรือนจำครับ มาดูคดีที่นายทักษิณต้องกลับมารับโทษเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยนะครับซึ่งศาลได้พิพากษาจำคุก4คดีมี1คดีที่หมดอายุความไปแล้วรวมโทษจำคุกทั้งสิ้น10ปีนะครับคดีที่ถูกพิพากษาไปแล้วเนี่ยประกอบไปด้วยคดีทุจริตโครงการหวยบนดินนะครับศาลพิพากษาว่านายทักษิณมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 จำคุก2ปีไม่รอลงอาญาคดีถัดมาคือการให้ธนาคาร Exim Bank ปล่อยเงินกู้แก่เมียนมา 4,000 ล้านบาทศาลพิพากษาว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 จำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญาและอีกคดีก็คือคดีให้นอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปและเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโทรคมนาคมศาลพิพากษารวมโทษจำคุกเนี่ย5 ปีนะครับและศาลฎีกาออกหมายจับจำเลยเพื่อบังคับ ตามคำพิพากษาส่วนคดีจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกที่คุณหญิงพจมานซื้อที่ดินย่านรัชดาราคา700กว่าล้านบาทจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันระบบการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาลับหลังนะครับลงโทษจำคุก2ปีซึ่งคดีนี้หมดอายุความไปแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ไต่สวนก็คือคดีระบายข้าว แบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีนี้ปปช.แจ้งข้อกล่าวหานายทักษิณเพิ่มเติมนะครับว่ามีบทบาทและอยู่เบื้องหลังในการสั่งให้มีโครงการระบายข้าว G2G อ้างหลักฐานเป็นการสนทนาผ่านวิดีโอลิงก์ที่โรงแรม SC Park ส่วนคดีอนุมัติซื้อเครื่องบินแบบ A340-500 จำนวน 4 ลำ เมื่อปี 2545 ถึง 2547 และปี 2554 อนุมัติโครงการจัดหาเครื่องบิน 75 ลำไม่คุ้มค่าทำให้การบินไทยมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ปปช.กล่าวหานายทักษิณพร้อมพวกรวม 5 คนครับ ล่าสุดปปช.มีมติไม่ชี้มูลความผิดนายทักษิณนะครับ และยกคำร้องไปแล้ว ส่วนก่อนหน้านี้ครับยกฟ้องไป 2 คดีก็คือคดีสั่งกระทรวงการคลังบริหารแผนฟื้นฟูกิจการ TPI ยกฟ้องเมื่อปี 2562 นะครับระบุว่านายทักษิณไม่ได้มีเจตนาพิเศษในการให้กระทรวงการคลังเข้าไปบริหารจัดการแผน TPI และไม่ได้แสวงผลประโยชน์หรือกระทำการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วนอีกคดีก็คือคดีธนาคารกรุงไทย ปล่อยกู้เครือกฤษดามหานครโดยทุจริตวงเงินกว่า 9,000 ล้านบาท คดีนี้ศาลฎีกายกฟ้องนายทักษิณพร้อมทั้งเพิกถอนหมายจับครับ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณประกาศจะเดินทางกลับประเทศไทยวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับโดยให้สัมภาษณ์ในแง่ของกฎหมายนะครับว่าการจะดำเนินการใดๆในสิทธิของตัวผู้ต้องหานั้น จะทำได้ภายใต้เงื่อนไขต้องอยู่ระหว่างการรับโทษซึ่งหมายถึงการถูกคุมขังและไม่สามารถถูกกักตัวอยู่บ้านได้พร้อมทั้งกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลเรื่องสำคัญไปฟังกันครับ
ผมได้กำชับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ ว่าให้ดูแล3เรื่องเป็นพิเศษคือ1ความปลอดภัย เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณทักษิณได้รับการปฏิบัติแตกต่างจากนักโทษอื่นเพราะนักโทษไม่อื่นไม่มีปัจจัยเสี่ยงข้อนี้ ข้อที่2ให้มีความ สะดวก ตามสมควรไม่ถึงขนาดสะดวกมากจนเป็นอภิสิทธิ์อะไรแต่ต้องสะดวกเพราะมันจะมีคนเข้าเยี่ยม เราคาดหมายว่าอาจจะมี องค์การระหว่างประเทศมีใครสิทธิมนุษยชนมีอะไรแฟนคลับมวลชนเยอะ ก็ให้มีความสะดวกพอสมควร แล้วข้อที่3ก็คือให้มีความสบายตามสมควรไม่ถึงขนาดสบายมากนักแต่สบายในที่นี้หมายว่าเพราะว่าอายุเกิน70แล้วก็ป่วยมันก็จะต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนกับคนอายุ25 30
หากนายทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยจริงมีหลายคดีที่ต้องกลับมารับโทษนะครับและมี3คดีที่ถูกตัดสินจำคุกรวม10ปี จึงมีคำถามนะครับว่าจะมีขั้นตอนการดำเนินทางกฎหมายกับนายทักษิณอย่างไรบ้างผมได้พูดคุยสอบถามกับนายวิษณุบุญมารัตน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองและเป็นนักกฎหมายด้วยนะครับไปฟังการให้สัมภาษณ์ครับ อาจารย์ครับในฐานะเป็นทั้งนักวิชาการทนายความนักกฎหมาย อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิครับว่าสถานะของคุณทักษิณที่กลับมาไทยครั้งนี้ สถานะใดกันแน่ครับอาจารย์
สถานะของคุณทักษิณนะอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็คือเป็นนักโทษแน่นอนนะครับ เพราะว่าศาลฎีกาพิพากษาแล้วนะครับในทางกฎหมายเนี่ยเราถือว่าคดีถึง ที่สุดแล้วนะครับอันนั้นก็จะเป็นนักโทษนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ศาลได้อนุมัติหมายจับ นะครับ
ครับ
ตามมาตราที่77นะครับซึ่งหมายจับเนี่ยก็คือ วรรคหนึ่งเนี่ยใช้ได้ทั่วราชอาณาจักรครับฐานะคุณทักษิณตอนนี้
ครับ
เป็นนักโทษครับแต่ก่อนเขาเป็นจำเลยใช่ไหมครับเมื่อศาลพิพากษาเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ยก็จะมีฐานะเป็นนักโทษครับตามคำพิพากษาของศาลฎีกาครับ
ครับ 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 การอาจารย์ครับการที่คุณทักษิณเดินทางมาจากต่างประเทศ ขั้นตอนจะแตกต่างจากผู้ต้องหาหรือว่านักโทษที่อยู่ในประเทศไหมครับอาจารย์
ก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าคุณทักษิณตอนนี้ก็ถูกหมายจับนะครับแล้วก็หมายจับนี้ก็อยู่ที่ตำรวจ ทุกท้องที่นะครับ ทุกหน่วยนะครับ รวมทั้งตม.ด้วยนะครับตรวจคนเข้าเมืองนะครับ อันนี้เวลาคุณทักษิณจะเข้ามาต้องผ่านตม.หรือตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมครับ นะขี่มาปุ๊บเนี่ยหมายมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับก็จะถูกหมายจับนะครับ
ครับ อาจารย์ครับงั้นแสดงว่าการที่คุณทักษิณทันทีที่ลงเครื่องเหยียบแผ่นดินไทยหมายความว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องไปควบคุมตัวทันทีตามกระบวนการกฎหมายอันนี้เข้าใจถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคือถ้าตำรวจไม่จับคุณทักษิณเนี่ยตำรวจก็จะถูกข้อหา157ครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับโทษจำคุก1ปีถึง10ปีครับซึ่งเป็นคดีอาญาทุจริตครับประพฤติมิชอบ นะครับดังนั้นเนี่ยตำรวจก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ อันนี้ถือว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษนักโทษชายแล้วนะครับถือว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาเสร็จ เด็ดขาดในการพิจารณาคดีแล้วครับ มีทางหนึ่งก็คือนอกจากที่คุณทักษิณไม่อยากให้ถูกจับนะครับก็อาจจะ ประสานมาขอมอบตัวในลงมาในลักษณะ เครื่องบินเจ็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอมอบตัวกับพนักงานสอบสวนล่วงหน้าอันนี้ก็จะไม่ต้องถูกจับกุมนะครับแล้วก็ ทางตำรวจก็จะควบคุมตัวไปที่ศาลที่ออกหมายจับครับนะครับเพื่อไปให้
ครับ
รายงานศาลว่าได้จับกุม ผู้ที่อยู่หมายแล้วนะครับซึ่งศาลเองก็ต้องใช้อำนาจตามปวิอาญานะครับมาตราที่68ครับนะฮะ ศาลก็ต้องดูว่าคดีคุณทักษิณเนี่ยนะครับหมายจับเนี่ยยังคงใช้อยู่ได้หรือไม่นะครับในมาตรา68เนี่ยนะ
ครับ
เว้นแต่นะครับ คดีของคุณทักษิณเนี่ยขาดอายุความนะฮะผมก็ได้ยินแต่ผมยังไม่เห็นสำนวนนะ
ครับ
ประมาณ3คดีเนี่ย เขาก็บอกว่าบางคดีก็ขาดอายุความถ้ามันขาดอายุความเนี่ย อันนี้ก็จับเขาไม่ได้เพราะกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดนะครับว่ามาตรา68เนี่ยนะครับ หมายจับเนี่ยขาดอายุความเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ
ครับ
หรือกรณีที่2นะที่คุณทักษิณไปศาลที่ออกหมายจับนะครับ นะ ศาลนั้น ได้ถอนหมายคืนนะถ้าถอนหมายคืนก็คือถ้าคุณทักษิณก็ถือว่า ไม่ต้องถูกจับแล้ว ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไปนะครับ
ถ้าการเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณครั้งนี้ แสดงว่าเป็นการประสานเป็นการเดินทางกลับมาโดยเงื่อนไขก็คือเป็นการประสานเพื่อมอบตัว อันนี้ถ้าสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟัง เป็นการประสานมอบตัวใช่ไหมครับอาจารย์ในทางกฎหมาย
ผมดูแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นดูแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะมีการประกาศอย่างเปิดเผยอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่
คาดว่าอย่างนี้นะครับ ครับ ครับ
มีบางท่านที่ให้สัมภาษณ์ว่าออกหมายจับจะจับกุมเนี่ย ในตรรกะผมคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมว่าน่าจะประสานมอบตัวแล้วนะครับแล้วก็คุณทักษิณลงมานะครับ ลงมาเสร็จก็ตำรวจก็ควบคุมไปที่ศาลนะครับ ศาลก็ต้อง ยกเลิกหมายจับก็ออกเป็นหมายขังใช่ไหมครับหมายขังก็ส่งไปที่ราชทัณฑ์
ครับ
นะฮะราชทัณฑ์ปุ๊บก็หมดหน้าที่ของศาลต่อก็จะเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมหรือ ราชทัณฑ์
ครับ
นะครับ
ผมได้ดูข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ครับอาจารย์เขาระบุว่ากรณีที่ผู้ต้องขังระบุว่าผู้ต้องหาที่อายุ
ครับ
เกิน70 ปีหรือว่าสูงอายุมีปัญหาสุขภาพจะได้รับการยกเว้น กรณีอย่างนี้คุณทักษิณเข้าข่ายไหมครับ
ก็เข้านะครับกรณีนี้ก็เกิดขึ้นเยอะแยะนะครับอย่างเช่นประธานโทษนะครับต้องขอเอ่ยนามท่าน ของท่านกำนันป้อก็เหมือนกันนะครับท่านก็เกิน70ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
ก็อาจจะ ขอไปอยู่โรงพยาบาลขอไปอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้มันอยู่ในเขตของกรมราชทัณฑ์ซึ่งขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งท่านรองอาจารย์วิษณุเครืองามดูแลครับ อันนี้ก็มันมีระเบียบในราชทัณฑ์ก็อยู่ครับ
ครับ อาจารย์ครับคดีคุณทักษิณสะท้อนอะไรเกี่ยวกับการเมืองไทยและสังคมไทยเราได้บ้างครับอาจารย์
คดีของคุณทักษิณเนี่ยสะท้อนถึงว่าคุณทักษิณเป็นรัฐบาลพลเรือนคนแรกนะครับซึ่งอยู่ครบ4 ปีแล้วก็อยู่อีกสมัยหนึ่ง มันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับตอนนั้นเป็นสีเสื้อนะครับซึ่งความขัดแย้งนั้น ก็ยังไม่จบจนผ่านมา 16-17 ปี จนมาถึงพลเอกประวิตรท่านพยายามจะแก้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นก็คือมีนโยบายก็เรียกว่า ก้าวข้ามความขัดแย้ง
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นรูปธรรมแล้วนะครับถ้าคุณทักษิณเข้ามาเนี่ย ความขัดแย้งมันมีความสมัครสมานสามัคคีเนี่ยผมว่าความแตกแยกในสังคมในชาติเนี่ยผมคิดว่า อาจจะลดน้อยถอยลงหรืออาจจะไม่มีเลยครับกรณีของคุณทักษิณนะครับถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วมันเกิดความสมานและฉันท์เกิดขึ้นในสังคมนะครับและลืมเรื่องอดีตที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อาจารย์วิษณุบุญมารัตน์นะครับนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองและเป็นนักกฎหมายครับคุณผู้ชมครับหากวันที่ 10 สิงหาคมนี้นายทักษิณเดินทางกลับไทยตามที่ได้ประกาศไว้อีกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกรมราชทัณฑ์ทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันนะครับว่ามีแนวทางและขั้นตอนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทุกคนเท่าเทียมกันครับนายสิทธิสุธีวงศ์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยนะครับว่ายังไม่ได้รับการประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมราชทัณฑ์พร้อมที่จะรับตัวนายทักษิณหากได้รับคำสั่งหรือหมายศาลคดีใดแจ้งไปยังกรมราชทัณฑ์หากเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะควบคุมตัวนายทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยมีมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานควบคุมผู้ต้องขังครับยืนยันว่ามีแนวทางปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทุกคนเท่าเทียมกันครับอยู่บนพื้นฐานตามหลักสิทธิมนุษยชนซึ่งผู้ต้องขังเข้าใหม่ทุกคนจะถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องกักโรคเป็นเวลา 5 วันและต้องได้รับการตรวจสุขภาพจากสถานพยาบาลของเรือนจำด้วยส่วนกรณีนายทักษิณถือเป็นผู้ต้องขังสูงอายุและจะแยกควบคุมในห้องกักโรคเฉพาะผู้สูงอายุนะครับหากมีโรคประจำตัวที่จะต้องรักษาต่อเนื่องกรมราชทัณฑ์จะมีแพทย์ประจำเรือนจำที่จะเป็นผู้ใช้ดุลยพินิจในการจำแนกผู้ต้องขังไปฟังรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์พูดถึงเรื่องนี้ครับ
กรมราชทัณฑ์จะรับตัวคุณทักษิณได้ก็ต่อเมื่อมีหมายศาลมานะครับนั่นหมายความว่าเมื่อคุณทักษิณถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็ตามนะครับก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็นำตัวไปส่งศาลนะครับเมื่อถึงศาลแล้วพิสูจน์ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน กับที่ศาลต้องการนะครับศาลก็จะออกหมายให้กับทางกรมราชทัณฑ์นะครับถึงผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อได้หมายศาลแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการที่จะรับตัวคุณทักษิณมาคุมขังตามสถานที่ที่ศาลกำหนดนะครับสำหรับมาตรการในการ รับตัวคุณทักษิณเนี่ยก็มีมาตรฐานการปฏิบัติงานของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วในการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่นะครับเริ่มต้นจากการทำประวัตินะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเราก็จะมีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในการที่จะให้การดูแลนะครับก็ต้องขอเรียนว่า เราปฏิบัติกับผู้ต้องขังทุกๆคนนะครับมีมาตรฐานเดียวกันเท่าเทียมกันนะครับถ้าเจ็บป่วยก็ให้การรักษานะครับก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
นอกจากนี้ครับกรมราชทัณฑ์ได้เตรียมแผนรักษาความปลอดภัยนะครับหากมีมวลชนจำนวนมากเดินทางไปให้กำลังใจหรือเข้าไปในเขตพื้นที่บริเวณหน้าเรือนจำเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และความปลอดภัยของประชาชนครับ เส้นทางของนายทักษิณชินวัตรจากนายกรัฐมนตรีที่ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายสู่นักโทษหนีคดีไปใช้ชีวิตในต่างแดนกับความพยายามกลับคืนบ้านเกิดเมืองนอน ประโยคที่ว่าทักษิณกลับไทยทักษิณกลับบ้านเป็นประโยคที่คนไทยได้ยินมาหลายครั้งนะครับซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมานายทักษิณพยายามส่งสัญญาณอยากกลับไทยมากกว่า 10 ครั้งโดยเฉพาะปีนี้มีการสื่อสารที่ชัดเจนว่าจะกลับไทยมากที่สุดในปี 2566 นายทักษิณประกาศจะกลับไทย 3-4 ครั้งครับโดยกระแสข่าวนะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนางสาวแพทองธารชินวัตรประกาศที่จังหวัดอุดรธานีว่าลุงโทนี่หมายถึงนายทักษิณจะได้กลับมาเลี้ยงหลานบ้างวันที่ 25 มกราคมนายทักษิณชินวัตรกล่าวผ่านรายการแคร์คิดเคลื่อนไทยว่ายังไงก็กลับบ้านกลับโดยไม่อาศัยพรรคใดรวมถึงพรรค เพื่อไทยโดยนางสาวแพทองธารลูกสาวจะเป็นคนประกาศเองว่าจะกลับเมื่อไหร่ 24 มีนาคมครับนายทักษิณให้สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโตระหว่างเดินทางอยู่ในประเทศญี่ปุ่นว่าพร้อมที่จะไปรับโทษจำคุกในประเทศไทยไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไรและต่อมาช่วงเดือนพฤษภาคมนายทักษิณทวิตข้อความทางทวิตเตอร์2 ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 1 พฤษภาคมทวิตข้อความว่าขออนุญาตกลับบ้านไปเลี้ยงหลานและวันที่ 9 พฤษภาคมทวิตข้อความว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ 26 กรกฎาคมนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวนายทักษิณและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยประกาศผ่านทางสังคมออนไลน์และให้สัมภาษณ์ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า พ่อจะกลับมาแล้ววันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมืองและครั้งนี้ถือเป็นการประกาศที่ชัดเจนที่สุดนะครับเพราะมีคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาวเป็นผู้ยืนยันและสุดท้ายนายทักษิณจะเดินทางกลับไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้จริงหรือไม่ตามที่ประกาศเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายกำลังติดตามครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องดังหลังข่าวนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคืนนี้ผมสัตคุณ ดำเกลี้ยงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ